สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ายังอยู่ในเมนูเกาหลีอยู่ค่ะพี่น้องจ้า <laughs> พาไปเที่ยวเกาหลีนะคะเนาะ <laughs> วันนี้ก็ห่อค่ะพี่น้องห่อกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วจ้าพี่น้องจ้าดองเองค่ะ อันนี้สาวเดือนทำกิมจิผักรวมเองค่ะอุ้ย ทำรวมกิมจิผักรวมเองค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้เป็นแซลมอนดองซีอิ๊ว แล้วก็กุ้งดองสดๆซีอิ๊วค่ะพี่น้องฉ่ำๆเลยค่ะ ดองไว้แล้วก็ใส่ตู้ไว้ค่ะพี่น้องจ้านี่ แต่แซ่บบ่ค่ะมาเด้อติดใจจ้ะเฮ็ดกินเองกินห่อวันนี้กินห่อสาหร่ายด้วยแล้วก็มีผักสลัดน้ำค่ะพี่น้องจ้า มาค่ะ แซ่บๆน้ำสาวเดือนค่ะ <laughs> ในแก่ข้าวค่ะพี่น้องจ้า อิหยังกับข้าวเบิดแล้วค่ะพี่น้องผักกับข้าวสัญญาแก่ <laughs> พี่น้องจ้ามาเด้อ ก็กิมจิดองก่อน ดองผักรวม แบบ <laughs> มาค่ะพี่น้อง จ้า ลูกสาวบ่ยอมกินข้าว
Maman, j'arrive pas.
บอกให้แม่อันต้มซุปแล้วก็ เห็นเฟรนช์ฟรายพี่น้องเห็นแล้วบ่กิน เพิ่นก็บ่กินค่ะ สาวเดือนก็ใส่นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้ม ใส่กระเทียม ห่อรสจ้ะ ห่อรสจ้า ครับ อร่อย แซ่บหลาย น้ำจิ้ม ห่อรส เดินผู้เดียววันนี้อยู่กับแม่พี่น้อง งาบ่อยู่ ก็แซ่บ กิมจิ ผักรวม มีแตงมีแครอท มีขิง พริกหวาน ชอบหลาย เปรี้ยวๆจักหน่อย เลิศอยู่ค่ะ <laughs> สาหร่ายสายเดิน บ่ค่อยกรอบแล้วนะ ซื้อมาทำซูชิไหมจ๊ะ ใส่น้ำจิ้ม เลิศ กุ้งกำชับ เดี๋ยวพี่น้องใหญ่โพด <laughs> มันเข้าปากบ่หลม บุ้งชู เล่นอยู่ผู้เดียว กินในบ้านไหมเนาะ เราบ่ยอมออกบ้าน เราเดินก็ได้ลองเฝ้าในบ้าน
Regarde. Coucou.
คู่
อันนี้บ้านสวย
สวย
โอ้
แซลมอนฉ่ำๆ
Oh. Maman, ma maison.
ทำใหม่ก็ลูก แซ่บบ่คะ ห่อพี่น้อง ถ้าเดือนแซ่บค่ะ กินแบบนี้ก็แซ่บพี่น้องเอาไปตำก็แซ่บค่ะ คิดอยากแบบเกาหลีเกาหลีไหมจ๊ะ
Hello.
ฮัลโหล
Regarde.
เป็นน้ำลูก
Regarde. Regarde comme c'est joli maintenant.
ทั้งมือทั้งตะเกียบ ต้นหน่อยมาย้อนมันเขาเลยพี่น้อง น้ำจิ้มหมูหวานเลยพี่น้อง เด็ด จะได้มันบ่ค่อยกรอบค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ เอากิมจิใส่แบบ ห่อรสจ้ะ มาจ้ะ แบบ ห่อแบบสลัดแบบ น้ำจิ้มใส่
C'est pas pour moi la maison, c'est pour les copains.
เด็ด น่าใส่น่าใส่ ก็เจ้ากินจังซี่ เด็ดๆค่ะ สุดยอด ผู้ใดมากินเป็นสิแซ่บพี่น้องถึกใจ แล้วแต่คนมัก คนก็ไปย้ำไปตำแต่ ดองแล้ว ละมุนลิ้น แซ่บเลยค่ะ ทำกินเองพี่น้องจ๋า กุ้งคนถามกุ้งสาวเดือนสาวเดือนซื้อกุ้งแช่แข็งมาเนาะแล้วก็ละลายแล้วก็เอามาแช่ได้จ้ะ
Regarde la chèvre. Regarde.
อร่อยทุกคำ เบื้องท้ากินกับลูกค่ะพี่น้องแซ่บอีหลี ข้าวดองแซ่บเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บ กินเล่นๆก็แซ่บเด้อพี่น้อง เนาะ ตัวใหญ่ๆฉ่ำๆจิ้มซอส ลวด หลาบ่กินข้าวบ่ลูก หืม บ่กินข้าว หืม
Regarde. Attends.
กินข้าวต่อ ถ้ากินข้าวก็บ่กิน เฮ็ดคลิปน้ำก็บ่กินน้ำ มาหวัดดีพี่น้องกันแล้ว เอ้าพระเจ้าคุณหอดอีหลาน ท้องห่วง ตื่น ตื่น ตื่นของดิบของดอย ข้าวเที่ยง
Voilà! Tada! Regarde! Regarde tous les copains qui sont. Ils sont contents d'avoir leur maison.
บ้านนี่ล่ะบ่
Non, pas un copain. Et ça, c'est les jeux. Là.
เขาใหญ่แล้วเราเว้าหูเรื่องค่ะ เขาบ่ค่อยกวน ท้องก็ได้ ตื่นพี่น้อง กินของหมักของดอย อันนี้ติดมันจังหน่อย
Les copains, sortez de votre maison.
กระเทียม
Il y a des balles. Il y a des balles, les enfants.
คลิปยาวแบบน้อง สาวเดือนอนุญาตกินให้หมดค่ะพี่น้องแซ่บกินไม่หมดอีจ้ะ คลิปยาวจริงๆค่ะ
Yeah.
Bien sûr. Ça, c'est vert.
เอาแล้วพี่น้องจ๋า ป๊าด จะแม่นแซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บอีกแบบเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนมักค่ะพี่น้อง เอาไปตำไปยำก็แซ่บค่ะ กินแบบนี้ก็แซ่บค่ะ กินแบบห่อเมี่ยงเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเด้อ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนี่นะจ๊ะเด้อ สาวเดือนแฟนเพจ แล้วก็สาวเดือนชาแนลค่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อ ที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจสาวเดือนค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ